เบื่อไหมกับปัญหาเดิมๆ กับกาวที่ติดเหยื่อยางจะกลายเป็นคราบแข็งทำให้พื้นผิววัสดุยางแข็งกระด้างไม่น่าใช้
เมื่อแห้งแล้ว
วันนี้เราจะมาแนะนำซูเปอร์ M350
กาวเจล
ที่ใช้สำหรับติดวัสดุยาง วิธีการใช้งานสำหรับการติดเหยื่อยางนั้น เริ่มจากการวัดเหยื่อหัว jig ให้เหมาะสม จากนั้นนำกาวเจลซูเปอร์ M350 ทาบางๆ ระหว่างเหยื่อยางกับหัว jig เลื่อนปรับตำแหน่งจัดตำแหน่งของเหยื่อยางให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม
จากนั้น
ก็รอให้กาวแห้งเซ็ตตัว กาวจะทำหน้าที่เชื่อมระหว่างเหยื่อยางกับหัว jig ให้เหยื่อยางกับหัว jig ไม่หลุดออกจากกันยังคงคุณสมบัติที่ดีของเหยื่อยางนั้น
และ
คือนุ่มและไม่แข็งกระด้างอีกด้วย นอกจากการยึดติดระหว่างยางกับวัสดุอื่นนั้น
เรา
สามารถซ่อมแซมเหยื่อยางที่เสียหายจากการใช้งาน ด้วยกาวเจลซูเปอร์ 35 เพียงแค่นำเหยื่อยางที่เสียหายจากการใช้งานทำความสะอาดพื้นผิว
0
แล้วหยอดซ่อมแซมด้วยกาวเจลก็รอให้กาวเซ็ตตัว
จากนั้น
เพียงขั้นตอนแค่นี้ เหยื่อยางที่เสียหายจากการใช้งานก็สามารถกลับมาใช้งานได้ต่อไปอีกครั้งร่องรอยแผลจากการเสียหายแทบไม่เห็นเลย นอกจากนี้คุณสมบัติของยางก็ไม่แข็งกระด้างอีกด้วย คราวนี้ต่อให้เหยื่อแสนรักของคุณจากการใช้งานก็กลับมาสามารถใช้งานได้อีกครั้ง
มาก
คลิกที่ตะกร้าสั่งซื้อกาวเจลซูเปอร์ M350 ได้เลย